ในส่วนของพี่ก้อยวันนี้นะครับ Random Elliptical Program เป็นการเน้นกระตุ้นระบบหายใจทนทาน Cardio Endurance นะครับแบบไม่จำเจ เพราะว่ามันมีความหนืดสลับสับเปลี่ยนกันไปมาโดยที่บางทีอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม อาจจะเป็นอารมณ์ลักษณะประมาณว่าเวลามันเบาเราได้ Recovery แต่พอมันหนักเราได้ Active ทำงานมันมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าเมื่อวานร่างกายฉันเป็นอะไร แล้ววันนี้ร่างกายฉันเป็นยังไง เป็นมาทุกวันนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาสของการฝึกหนักสลับเบาในรูปแบบหนึ่งของโปรแกรม Random นะครับ แน่นอนมันคือกล่องสุ่มนะพี่ก้อย ไม่รู้ว่าจับแล้วจะเจออะไรความหนักเท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างก็ต้องมาดูกัน เพราะนั้นตัว Elliptical ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสลับความหนืด โดยที่ไม่ให้หัวใจนั้นชินกับรูปแบบเดิมจนเกินไป เพราะเวลาเราไปวิ่ง trail ในสถานการณ์จริง สนามเส้นทางบางทีมันก็ไม่ปราณีใคร ยิ่งไม่รู้ใจผู้จัดแล้วใหญ่เข้าไปอีกนะครับผมว่าเขาจะจัดอะไรมาให้กับเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่มันมีความหนืดสลับหนักเบากันไปมา มันก็จะช่วยในรูปแบบของพัฒนาระบบหายใจในเรื่องของความอึดถึกทนและ anaerobic กับจังหวะที่มันต้องเร่ง speed ฉีกหนีหรือใช้พละกำลังเรี่ยวแรงขึ้นดัน up downhill ในส่วนของแขนขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดแรงกระแทกจากข้อมูลที่ได้มาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่าความหนืดที่สูงมันก็จะไม่สามารถไปต่อได้เร็ว แต่พอความหนืดที่เบาทุกอย่างมันดู flow ไหลลื่นง่ายจริงๆ หนึ่งในรูปแบบของการใช้อุปกรณ์นะครับในลักษณะของการพัฒนา cardio ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือกิจกรรมอะไรที่มันส่งผลต่อการพัฒนาความสามารถของระบบหายใจและเวียนเลือดควบคู่กันไปนั้น เราอาจจะให้มันอยู่ในลักษณะของ cross country หรือ cross training ที่มีการผสมผสานรวมกัน ระหว่างการใช้งานของกล้ามเนื้อที่แตกต่าง แต่ยังคงพัฒนาในเรื่องของ cardiovascular หรือ cardiorespiratory training นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะช่วยพัฒนาในส่วนของ สาม องค์ประกอบปัจจัยสำคัญก็คือ ระบบหัวใจและปอดไหลเวียนเลือดความอึดถึกทนของกล้ามเนื้อ และการควบคุมลมหายใจในโซนต่างๆ ที่มีความหนักสลับกันไปมา จุดเด่นก็คือ Elliptical จะช่วยลดแรงกระแทกได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการวิ่งบนพื้นที่จริงทำให้เรื่องของการพักผ่อนฟื้นฟู หรือว่าเรื่องของการลดความหนักในเรื่องของการกระแทกแดกดันใดๆ อาจจะช่วยเป็นการฟื้นฟูพักเข่า แต่ยังคงฝึกซ้อมใจอยู่ในเรื่องของการพัฒนาความสามารถระบบหายใจไหลเวียนเลือดควบคู่กันไปด้วยสำหรับโปรแกรม Random ของพี่ก้อยในวันนี้ ดูอาจจะเหมือนการเลือกกล่องสุ่ม แต่ที่จริงมันคือ Adaptive Cardio ที่ช่วยให้หัวใจนั้นตอบสนองต่อความเร็วขึ้นในทุกๆสถานการณ์เหมือนกับที่เราวิ่ง trail หรือแข่งขันจริงนั่นแหละบางครั้งความฟิตของนักวิ่งไม่ได้วัดกันที่ความเร็วเพียงอย่างเดียวแต่วัดจากความสามารถของระบบหายใจในการฟื้นตัวและควบคุมแรงได้ในทุกจังหวะถึงแม้วันนี้เราจะใช้เวลาแค่
ใช่ใช่ใช่
สามสิบ นาทีแต่หัวใจทำงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากพัฒนาความสามารถของระบบหายใจไหลเวียนเลือดและความอึดถึกทนของกล้ามเนื้อควบคู่กันไปโดยที่ไม่มีแรงกระแทกเจ้า Elliptical เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะช่วยให้คุณนั้นไปต่อใน performance ที่ต้องการลดปัจจัยความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บและโหลดต่างๆที่ลงต่อกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อหัวใจควบคู่กันไปด้วยสรุปโปรแกรมวันนี้มาสองจบหนึ่งด้วยจังหวะเวลาใดๆของนักวิ่งการพักผ่อนฟื้นฟูนะครับอย่างที่เราคุยกันไปในทุกๆคลิปนะครับโปรแกรมการฝึกซ้อมที่ดีแค่ไหนก็ตามถ้าหากนักวิ่งนักกีฬาไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ดีควบคู่กันไปนั้นการที่จะฝึกฝืนต่อไปก็คงจะเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ที่จะได้รับนักวิ่งต้องรู้จังหวะของตัวเองว่าวันไหนหนักสลับเบาร่างกายพักผ่อนฟื้นฟูอาหารสภาพจิตใจใดๆเป็นอย่างไรบ้างยอมหยุดถอยเพื่อที่จะไปต่อให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปดีกว่าฝืนรั้งไปในรูปแบบที่ไม่ควรจะไปเจ้า Elliptical มีหลากหลายโปรแกรมอย่างที่พี่ก้อยเห็น Manual Random นะครับ ซี วี Workout Heart Rate Control Weight Loss Hill Interval เวลาเราใช้เจ้าโปรแกรมในห้องคาร์ดิโอต่างๆเนี่ยเรามักจะเลือกกดที่ Manual ซึ่งมันทำให้รู้สึกความเบื่อหน่ายในการฝึกซ้อมเพราะมันไปเนิบเนิบ soft soft แต่แท้ที่จริงแล้วเจ้าโปรแกรมที่อยู่บนอุปกรณ์คาร์ดิโอต่างๆมันมีส่วนช่วยในการพัฒนาความสามารถของระบบหายใจไหลเวียนเลือดเพียงแต่ใช้ให้ถูกจังหวะกดให้เป็นก็พอแล้วนะครับสำหรับนักวิ่งในห้องคาร์ดิโอมันมีอุปกรณ์หลายๆอย่างแม้แต่เจ้าจักรยาน upright bike หรือ recumbent bike แบบมีพนักพิงก็ช่วยพัฒนาความสามารถของนักวิ่งควบคู่กันไปได้อีกทั้งยังช่วยเรื่องของการลดแรงกระแทกข้อต่อในการบริหารจัดการความหนัก load external ภายนอกวันไหนเราต้องการอะไรปรับอุปกรณ์ที่มีไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างแต่มันหมายถึงการปรับโปรแกรมที่เราใช้ให้มันเหมาะสมกับต้นทุนความสามารถของร่างกายควบคู่ไปด้วยที่เป็นอย่างไรเรานำกลับไปปรับใช้และเปลี่ยนกันนะครับสำหรับ Sports Science by Coach Son Running Team พยายามที่จะนำเสนอสื่อคอนเทนต์ที่มันมีความหลากหลายแต่นำไปใช้ได้จริงเพราะหนึ่งในหลักการฝึกซ้อมคือการพัฒนาความหลากหลายในการใช้งานกับต้นทุนความสามารถของนักวิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือถดถอยลดน้อยลงควบคู่กันไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ